อ่ะสวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีตอนเช้านะคะ ก็มาพบกับยายน้อยคือเก่าละจ้ะพบกันที่โคกเห็ด มาสำรวจเขา ยังบ่รู้ว่าจะได้บ่ได้นะคะ มาสำรวจกันจ้าเพื่อนๆเขาว่ามันออก แต่บ่รู้ว่าจะออกหน่อยออกหลาย บางคนเพิ่นก็ว่ามันห่าง แต่ยายน้อยก็จะมาสำรวจเบิ่งจ้ะวันนี้มาสองพระนาง พระนางหนึ่งขึ้นไปบนเขาแล้ว <laughs> โอ้ยยุงปะสำรวจกันเลยเพื่อนๆ เสียงคนย่างอยู่เสียงรองเท้าบูทมันอยู่จังใดโบเห็ดนี่ย่างจนขาสิลอยแล้ว
แม่นั้นหายเด้อ
เจ้าบ่ซื้อโลละพันเลยเนาะ <laughs> เสื้อสิหาได้ไหม แต่ว่าโลละพันก็จักว่าผู้ใดสิกินแหละเนาะต้องมีแต่ระดับมหาเศรษฐีพุ่นละมั้งจังสิกล้ากินได้
มาไปกันก็ข่อยดีๆมาเอาแตะหมูนี่ล่ะพ่อได้สิกว่าหมูผลแต่ละมือ
เจ้
มาเอาใจตัวนี้เห็ดมันก็ออกคือเก่านั่นนะ
เห็ดมันวายเห็ดมันหาย
แต่ละเอาไปที่หมูก้อนนะ
เจ้เออจังได๋เฮาสิพ้อเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วยายเอ้ยมันก็คือแปลนดีอยู่ล่ะ
ยังบ่พอ
จัก
พ่อที่ทำกับพ่อที่มันคือมาเห็นของจ้า
จักว่าเจ้าไปออกอยู่จั่งใดเนาะเฮ้อ
ของก่อน
ปวกเดินทาง
มันจะโป่งไปน้ำเขาอยู่ติ
บ่รู้แล้วก็กลับก็ได้ตัวบ่มีอ่ะ
เนี่ยอ้วนกลับไปเบิ่งหมูนี่แล้วก็อ้วนขึ้นยางขึ้นไปหาเห็ด
ไปตัว
มันเฮ็ดดอกเดียวนี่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 
<laughs> เฮ็ดก็ได้ใส่ถุงเสีย
นี่มันเฮ็ดดอกนึงนี่ ฉีเก้าเขานี่
ได้ใส่ถุงเสียไว้
ได้ใส่ถุงเสียเด้อมือเนี่ย
โอ้ย
เปีย ตั้งดอกนึง
เห็ดดอกเดียว เอา มาสิถ่ายภาพ ชัตเตอร์บัดนี้ผมก็เลยย่างวนมา กูคือหอมแท้ว่ากูไปหาเบิ่งก่อนนะ ไปจิ้มระบาดนี่พี่น้องเอ้ย ได้เวลาจิ้มแล้ว จิ้มก่อนเด้อจิ้มก่อนเด้อ
บ่จิ้มซอยดอกหาก่อน
หารถ
ยินบ่
เออหาเอา
จิ้มซอยดอกหาวนหาก่อน
คอยว่ามันต้องอยู่แถวๆตารางนี่แหละ โอ้ยขาคือบ่ได้เบิดพี่น้อง สวยไหม โอ้ลืมใส่แว่นตายังบ่เห็นหุง
มันออกบ่ไกลกันเนาะเขาเอาว่า
เออก็ยังว่าข่อยว่ามัน พอสิว่าก็สิว่าก็ข่อยสิคิดว่ามันสิออกบ่ไกลกันน่ะ
เข้าไปใกล้ๆกัน
ข่อยไปเอาอยู่ต้นหัวข่อยว่ามันหันไปมันก็เจอแม่ก็สิว่าแม่ นี่เด้อพี่น้องสะออนบ่ โอ้ยขาดขาด้วน
หมานได้กลับบ้านเหรอ ไปมาอยู่หันไปโลกว่าหันได้น่ะ
บ่รู้แล้วได้เท่าใด
แม่ได้ไปแกะ2 โลผมบอกทั้งแม่ทง
เออได้เท่าใดก็สิเท่านั้นล่ะยายเอ้ย พี่น้อง โอ้ยขา ได้ขามันบ่นอบาดนี่ เฮ้ย เห็บกินกูบาดดีละ
กับมูใหญ่โพด
ได้เนี่ยโอ้กราบก่อนสาธุขอบคุณจ้าขอบคุณเจ้าที่ ขอบคุณเจ้าที่นะคะที่กรุณา ลูกสร้างบ้านนี่นั่นเลยเอา โอ้ยมีดข่อยเลยสิหักนังแกะนังมีดก็ได้ เดี๋ยวคุยหามึงก่อนพี่น้องเอ้ย เกือกคักเกือกแน่เด้อมือนี่โอ้พี่โอ้ยเกียบบ่เห็น
แบบนั้นไม่เห็นงานหรอกวะ
มันเห็นดอกเดียวข่อยเห็นอันขี้เก้า
แบบนั้นไม่เห็นงานแล้ว
ข่อยเห็นขี้เก้าเขาลาข่อยแล้วมันบ่มีหมู่บ่ข่อยเลยว่าจั่งซี้ข่อยก็เลยลื้อหา
มาหาแกนแล้วบัดเนี่ย
<laughs> มันหยังล่ะยาย
แกนปอกไปแล้ว
แน่
โอ้ แกละต้นต่อย
<laughs>
ละมาหาแกน แกนปอกเขาเข้าไปแล้ว
มียาทาบ่ล่ะ โอ้ย โอ้ยขาขาดเบิด ตุปุติปิอยู่พี่น้องเอ้ย ผัวข่อยบ่แม่นป้อยเหรอบื้อ ป่านนี้ ปีนี้ข่อยทุ่มเทขนาดเลยกับเขาอ่ะ ปีนี้ฉันทุ่มเทกับเขาขนาดเลยนะปีเนี้ย ทุกปีฉันทุ่มเทให้กับน้ำ ปีนี้ฉันทุ่มเทให้เขามากเลย นี่ไงมันก็น่าทุ่มเทไหมคะ โอ้ตาเหงื่อเข้าตา ฉันไม่เห็นลุง โอ้โอ้กลัวแต่มีดฉันหักนี่แหละ น้อยมึงเบิ่ง โอ้ยเห็นหงบ่ล่ะ
พ่อแบบนั้นเด้พลอย
หาไปเผื่อจะเจอ หาโอ้ยขาด้วนเลยหามันนี่ โอ้นี่โอ้ยนึกว่าเบิดมือเบิดตัวนี้ ถ้าบ่เห็นมื้อนี้มื้ออื่นก็สิบานนี่แหละเนาะ โอ้มีดคอจะบ่หักซะติ ขาหักไหมติว่าโอ้ อุ้ยหอม หอมดอกเห็ด
ใกล้หมองหันมันก็ออกใกล้กันแล้วเว้ย
ฮะ เกียบแม่นพากันออกไปตัวนี้เนาะ
บ่คันว่าหาไอ้ มันออกบ่ไกลกันหมองหันมันก็ออกใกล้กันแล้วเว้ย
หามึงเอ้ยมุนเบิดละมั้ง
ดังดีเถอะว่าหอมเห็ดแม่ ข่อยแม่นออกหลายปานใดพายเห็ดอยู่ข่อยก็บ่ถือกินเด้
ข่อยได้กิน ข่อยก็เลยเสาะหาเบิ่งมันอยู่ถือกินหอมอยู่ซ้ายสะดอก ดี เอาหมูนั่นก้อนบัดนี่หมูนี่เบิดละ
ดังดีแท้วะ
ดังดีเบิด
เอาของฝากอะ
ยัง
ของฝากจากแม่เปิ้ล
<laughs>
ป้าดยายนี่แม่2 โลสิบ่ได้อยู่เลยเนี่ย
ได้บ่ เอาหมูนั่นก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> อีกหมูนึง
อ๋อคนได้เฮ็ดข่อยได้อันนี้แล้วมาฝากยายหน่อย
เดี๋ยว ตัดคลิปก่อน
ดูล่ะคือเราล่ะขาเฮ็ดอวยช่วยอยู่ เจ้าของประมาณมาลูบขาให้เพิ่น
หมู่เดียวไอ้สองหมู่
หมู่เดียวล่ะมันหัก
ซ้ำหมู่เดียวละไป ได้บ่นี่โลนึงอะ
โอ้ยเนาะเปลียงสิบ่ได้ อยู่ในถุงอีก
ในหาร้อยนี่ก็
เบิ่งดูล่ะเบิ่งดูล่ะเบิ่งดูล่ะเบิ่ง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 ลูบขาให้เพิ่นดอกพ่อแม่